ทั่วโลกตอนนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 แล้วตอนนี้ค่ะในสื่อออนไลน์ประชาชนหลายคนก็ได้มีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับโควิด -19 นะคะถึงความผิดปกติของผิวหนังร่วมด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นผื่นคันต่างๆมีจุดเลือดออกหรือว่ามีผื่นบวมแดงคล้ายกับลมพิษนะคะรวมถึงอาการไข้ด้วยอันนี้จะเป็นอาการใหม่ของโรคโควิด -19 หรือเปล่าเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่นะคะเรามาคลายความข้องใจกันดีกว่าค่ะกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะขอต้อนรับแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ
ตอนนี้แชร์กันทั่วเลยค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ฟังดูแล้วก็อุ๊ยใกล้ตัวเนอะ
ใกล้มาก
ใช่เพราะไอ้เรื่องผื่นคันเนี่ยมันเกิดกันบ่อยๆกันอยู่แล้ว
แล้ว พี่ผัดเป็นลมพิษเรื้อรังอยู่แล้ว
ค่ะ
พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาพี่เช็คผื่นพี่จะแบบกลัวนะคุณหมอมัน
ค่ะ
กลัวไปหมดแล้ว
<laughs> ก็เลยอยากจะเรียนถามคุณหมอว่ามัน
ทำยังไงให้คลายทุกข์นี้คะ
เกี่ยวข้องกันไหมคะกับโรคโควิด -19 เนี่ยค่ะ
คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าโควิด -19 นี่เป็นการติดเชื้อไวรัสนะคะ
ค่ะ
และปกติการติดเชื้อไวรัสเนี่ยส่วนใหญ่เราก็พบว่ามีอาการทางผิวหนังร่วมด้วย
อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยจริงๆแล้วทางหมอไม่แปลกใจเลยที่ว่าคนไข้ที่เป็นโควิด
ม
-19 เนี่ย
ค่ะ
จะมีอาการทางผิวหนัง
ค่ะ
เพราะงั้นก็คือที่แชร์กันไปว่าโอเคคนไข้โควิด -19 มีอาการทางผิวหนังเนี่ยจริงค่ะ
อืม
จริงค่ะ
เหมือนเขาเรียกแบบอย่างตอนเราเป็นไข้เหมือนมีสาไข้อย่างนี้ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
คะ
อ๋อ
น้องอ้อมโชว์รูปสิ
ดังนั้นคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เห็นภาพนะคะว่าอาการผื่นแพ้ผิวหนังที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะใดบ้างเผื่อจะได้เช็คตัวเองนะคะวันนี้เรามีภาพมาให้ดูนะคะเดี๋ยวกล้องจะโคลสมาให้ดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ อือฮึ
นี่นะคะจะเป็นนี่ที่แขนนะคะ
โหเยอะนะ
อือฮึ
นี่เป็นจุดแดงๆนะคะ นี่ค่ะตามมือตามนิ้วต่างๆนะคะที่มันเกิดขึ้นนะคะนี่แขนขาเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ เป็นลายๆอย่างนี้มันบวมๆตามข้อตามนิ้วเท้านี่นะคะ
อุ้ย ทำไมบวมอย่างนี้
นี่นะคะเป็นแผลต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นลักษณะพวกนี้ค่ะคุณหมอใช่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะอาการทางผิวหนังของคนไข้โควิดเนี่ยเท่าที่เราศึกษาเนี่ยมีเป็นประมาณสักเกือบ70
ค่ะ
อาการ
โอ้โห
คือหมายถึงว่ามีแบบต่างๆเยอะแยะมากเลยนะคะแต่ว่าเราสามารถ
ค่ะ
grouping เป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ประมาณ4กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือเป็นผื่นแดงคันธรรมดาเหมือนรูปแรกที่ให้โชว์นะคะ
ค่ะ
กับกลุ่มที่2นี่จะเรียกว่าเป็นคล้ายๆลมพิษ เป็น urticarial like อะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือเหมือนลมพิษเลยแหละเป็นบวมแดงขึ้นมา
โอ้แต่จะต้องคันนะ
กับ ค่ะแล้วก็กลุ่มที่3นี่ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับเป็นตุ่มน้ำคล้ายอีสุกอีใส
ค่ะ
ค่ะแล้วก็กลุ่มที่4เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดจะเห็นว่าบางทีเราก็จะเห็นที่เป็นลายๆตามผิวหนังเหมือนกับแขนงหลอดเลือดอะไรประมาณ
นิ้ว
อ
นี้ค่ะก็คือืว่า
ม
หลักๆจะเป็น4กลุ่มแต่ถามว่ามีอาการเยอะกว่านี้ไหมเยอะมากค่ะ
อืมคุณหมอคะอย่างรูปที่เราให้ดูเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สมมติไม่เกี่ยวกับโควิด -19 เลยอ่ะก็เกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้ค่ะ
ก็คือเป็นทรงนี้เหมือนกัน
เป็นทรงนี้เหมือนกันทรงเดียวกันค่ะ
อ๋อ
แล้วเราจะแยกแยะได้อย่างไรคะคุณหมอว่าอาการที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันใช่อาการโควิดหรือเปล่าอะคะ
คือจริงๆก็คือ เราไม่สามารถเนื่องจากว่าอาการทางผิวหนังเนี่ยไม่ใช่เป็นอาการที่เขาเรียกว่า pathognomonic หรือเป็นตัววินิจฉัยโควิด
อ
เพียงแต่ว่าให้เราตระหนักว่ามันจะเป็นอาการคู่หรืออาการที่เกิดขึ้นร่วมด้วย
ื ม ค่ะ อ๋อ
เราก็เฝ้าระวังอยู่นะคะ เมื่อก่อนนี้ก็คือว่าเราก็เฝ้าระวังอย่างเช่น ถ้าเห็นรูปสุดท้ายจะเห็นเกี่ยวกับเรื่องของที่
นิ้วเท้า
เล็บเท้าที่ว่าเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
มีบวมแดงเหมือนคล้ายๆน้ำแข็งกัดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทาง ประเทศตะวันตกที่เขามีคนไข้เยอะๆเนี่ยเขาก็พยายามดูว่าเอ๊ะอันนี้จะถือว่าเป็น คล้ายๆกับ อาการที่ใช้วินิจฉัยเลยไหมคล้ายๆกับที่เมื่อก่อนเราบอกว่าเอ๊ะอาการตอนแรกมีไข้มีไอเนาะหลังจากนั้นก็เริ่มบอกว่าถ้าไม่ได้กลิ่น
อืม ค่ะ อ่า
ให้นึกถึงแต่ว่าของผิวหนังนี่ยังไม่ถึงขั้นดีกรีนั้นยังไม่ถึงขั้นแบบว่าถ้าไม่ได้กลิ่นแล้วต้องนึกถึง 100% อะไรประมาณนี้นะคะ
อ
ผิวหนังแค่ต้องระวังอย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าเป็นอาการที่ปลายนิ้วเท้าอย่างเงี้ยฮะเกี่ยวกับเรื่องของการแข็งตัวของหลอดเลือดเนี่ยถ้าเป็นในคนอายุน้อยก็ให้คิดถึงโควิดมากขึ้น
ืม ค่ะ ค่ะ
อืม
หรือว่าที่เป็นลายๆตามตัวที่ว่าเหมือนกับเส้นเลือดฝอยมีการอักเสบเนี่ยปกติมันจะเป็นตรงแขนขาด้านล่างเพราะว่าตามแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นตรงหน้าอกหรือเป็นอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่อธิบายด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยก็ให้คิดถึงว่าเอ๊ะมีการอักเสบหรือมีการติดเชื้อไวรัสขึ้นหรือเปล่าเหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อื ม
แต่ยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นตัวที่ใช้ในการวินิจฉัยโควิด
อืม
ค่ะ
อ๋อมันก็ต้องมีการวินิจฉัยอันอื่นร่วมด้วย
คุณหมอคะ
ค่ะ
เข้าใจอย่างนี้ถูกไหมคะว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่อาการเริ่มแรกของโควิดมันจะมาภายหลังเมื่อเป็นแล้วไหมคะคือไม่ใช่หมายถึงเห็นผื่นแล้วคืออย่างอื่นยังไม่เป็นนะแต่พอมีผื่นปุ๊บเป็นอาการที่หนึ่งอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ก็พูดอย่างนั้นไม่ได้100%ค่ะเพราะว่า พบว่าคนไข้โควิดนี่จะมีแบบที่ไม่มีอาการเลย
อืม
แล้วก็ มีเฉพาะอาการผิวหนังอย่างเดียวก็มี
อ๋อ
ค่ะเขาศึกษาในประเทศอิตาลีนะคะบอกว่าเพราะว่าคนไข้ที่แข็งแรงเนี่ยแล้วโควิด
ไม่
positive ปรากฏว่ามีประมาณเกือบเกือบ8%ที่มีอาการเฉพาะผิวหนังอย่างเดียว แต่ไข้ไออะไรไม่มีเลยนะคะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นจริงๆก็คือ มันเกิดคู่ร่วมด้วยได้เพียงแต่ยังไม่ถือว่าเป็นตัวที่ใช้วินิจฉัยโรคแค่นั้นเอง
สุด
อืม
นะคะ
คืออย่างนี้คุณหมอกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วในการวินิจฉัยโรคจริงๆ เราควรจะต้องไปตรวจ โควิดโดยตรงโดยการตรวจคัดกรองโควิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อไม่ได้หมายความว่าไอ้ที่เขาแชร์กันไอ้ผื่นเพลินต่างๆเนี่ยผื่นขึ้นจะทำให้แปลว่าเป็นโควิดอะไรเงี้ยเป็นอาการใหม่ไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
คุณหมอคะแล้วการตรวจแบบ
อ๋อ
swab ใช่ไหมคะ
ค่ะ
กับอันที่เจาะเหมือนเจาะน้ำตาลเบาหวานน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
อย่างนั้นนะที่เป็นชุดเครื่องตรวจอ่ะ
ค่ะ
แบบไหนแบบไหนมันน่าเชื่อถือกว่ากันคะ
ก็ถ้าแบบ swab จะน่าเชื่อถือมากกว่า
อ๋อแล้วแบบ
เพราะว่ามันก็คือเป็นการไปตรวจหาเชื้อ
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็หาแอนติบอดีแต่นี้มันเหมือนกับเป็นการ rapid test อะค่ะที่ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าrapid test เมื่อก่อนที่เราแบบว่าเอ้ยเราไม่ค่อยฮิตเพราะว่าเมื่อก่อนความ
ค่ะ
ความถูกต้องหรือ specificity แล้วก็ความไวเนี่ยมันน้อย
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือเริ่มมีการพัฒนามากขึ้น แต่เห็นว่าเราก็เริ่มมีการใช้ควบคู่กันไป
อ
ค่ะ
แต่ว่าที่เป็น
ืม
standard มาตรฐานก็คือยัง swab อยู่ค่ะ
ทางที่ปั่นจมูกเนี่ยนะแล้วเอาเลือดไปดูแล้วดูอะไรในเลือดได้คะ
ค่ะปั่นจมูก ก็ดูตัวเชื้อแล้วก็ดูแอนติบอดีที่เกิดขึ้นนะคะตอนนี้มี
อ๋อ
อืม
แบบเขาเรียกว่าใช้เป็น saliva ด้วยนะคะ คือน้ำลาย
อ๋
ค่ะ
ก็
อ
ตรวจได้เหมือนกัน
ก็สามารถตรวจได้แล้ว
ตรวจยังไงอะคะน้ำลาย
ก็เหมือนกับคล้ายๆกับเอาเซลล์ไปตรวจนี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นน้ำลายเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง
อ่า อ๋อมีอีกแบบหนึ่ง
มี
อ่าฮะ
หลายเทคนิคนะคะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้คุณหมอคะต้องถามเรียนถามอย่างนี้ว่าตอนนี้อุณหภูมิในเมืองไทยของเรามันเย็น
ค่ะ
เย็น
แทบจะตอนนี้
ใช่
แทบจะทั่วประเทศเลย
ค่ะ
มันเป็นไปได้ไหมคะพออากาศเย็นๆมันอาจจะทำให้มีผื่น ผิวหนังหรืออาการแพ้ต่างๆทางผิวหนังมากขึ้นทำให้คนวิตกกังวลในเรื่องของโรคโควิดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อากาศเย็นทำให้รู้สึกว่ามีอาการทางผิวหนังมากขึ้นได้จริงๆ
อืม
ก็คือ ผิวแห้งหรือว่าอากาศหนาวเนี่ยทำให้รู้สึกว่าจะคันยุบยิบอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าคนที่เคยไม่เคยมีอาการทางผิวหนังอยู่ๆก็มีขึ้นมาเนี่ยได้เหมือนกันเ
อืม อืม
อืม
พียงแต่ว่าอย่าไปกังวล <laughs> อย่าไปนึกถึงว่ามันจะเกี่ยวกับโควิดมากนะคะเพราะว่าอย่างที่หมอบอกว่าอาการทางผิวหนังยังไม่ได้ใช้ในการวินิจฉัย
ค่ะ อืม
มันเป็นแค่อาการที่คู่กันเกิดขึ้นมาคู่กันได้แล้วก็อุบัติการในคนไทยหรือคนเอเชียเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นของฝรั่งเนี่ย คนไข้โควิด100คนเนี่ยจะเจอกันผิวหนังเนี่ยตั้งแต่8จนถึง 50% แล้วแต่การศึกษา
อืม
แต่ของคนไทยนี่ก็คือที่เราศึกษากับคนอาเซียนเนี่ยนะคะก็เจอประมาณสัก
อืม
0.2 มากสุดนี้
โอ้น้อย
อ๋อเป็น 0.2 แสดงว่าคนไทยและอาเซียนนี่ก็แบบว่าน้อย
6% อะไรประมาณนี้ คือไม่แน่ใจว่ามันน้อยด้วยว่าอุบัติการน้อยจริงๆหรือพอดีว่าเราไปสนใจเรื่องอื่นก่อน
ค่ะ
<laughs> เข้าใจไหมคะ
<laughs>
แต่ก็ไม่แน่นะเมืองนอก
ค่ะ
ค่ะ
มันหนาวไง
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่เรายังไงก็ถึงหนาวยังไงก็ยังน้อยกว่าเขาแล้วเรายังมี
ใช
ใช่
ความอุ่นมากกว่าก็อาจจะมีปัญหาผิวหนังน้อยกว่า
่ ใช่ใช่อันที่คุณประไทยพูดนี่ถูกเลยค่ะ
อืม เน
เป็น
อย่าง
อะเป็นไปได้
ไปได้ไหมคะ
เช่นอันที่เราบอกตะกี้ที่เราโชว์ที่เป็นนิ้วเท้าที่เกิดจากความเย็นเนี่ยยังไม่เคยเจอในคนไทย
ค่ะ อ๋
นะ
อ่าค่ะ
อ
เราอุ่นกว่า
นี่นะตอนนี้บ้านเราเริ่มเย็นไงก็เริ่มมีคันๆผิวหนังกันบ้างก็เริ่มกลัวว่า
อย่ากลัวค่ะ
กังวลกันไปหมดเพราะว่ามีการแชร์ว่ามันเป็นอาการทางผิวหนังเกิดขึ้นได้
ใช่
ค่ะ
รอบที่แล้วโควิดรอบที่แล้วคุณหมอพี่ผัดตอนซาซาหน่อยพี่ผัดไปเที่ยวใต้
นะคะ ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ชาวใต้บอกว่ายังไงรู้ไหมแล่ตอนเนี้ยแดดพันเนี้ยมันจะมาไหม
อือฮึ
อ๋อร้อนมาก
คือ ร้อนอ่ะเนี่ยแล่ตอน
<laughs> ดูซิดูซิแดดขนาดเนี้ย
แดดแบบเนี้ยคุณผัดไทยคุณผัดไทยคุณผัดไทยว่ามันจะมาไหมคืออย่างน้อยคนไทยเราเนี่ยยังอุ่นใจว่าเราร้อนข้อดีของ
ค่ะ
อ่า
ร้อนแต่ก็
อื ม
อดตระหนกตกใจไม่ได้คุณหมอคะอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมดีกว่าว่าชั่วโมงเนี้ยควรจะทำความรู้จักกับมันแล้วก็ควบคุมความรู้สึกเรายังไงดีคะ
ค่ะ ดูแลตัวเองอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าจริงๆ ตอนนี้คนไทยมีความรู้เรื่องนี้มากขึ้นนะคะ หลักสำคัญก็คือโรคโควิด -19 เนี่ยเป็นโรคติดเชื้อไวรัส ป้องกันได้ใช้หลัก3อย่างเลยอันที่1ก็คือระยะห่าง
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปอยู่ในที่แออัดแล้วก็ถ้าจำเป็นต้องอยู่ก็คือเว้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เราเว้นกันเนี่ยนะคะอันที่2ก็คือใส่แมสหรือถ้าใส่แมสไม่ได้ก็คือใส่เฟสชิลด์อย่างนี้นะคะอันที่3ก็คือเรื่องของการล้างมือ
ค่ะ
ถ้าล้างมือไม่ได้ก็คือพกแอลกอฮอล์เจลไปแล้วก็อย่าไปจับอะไรพวกลูกบิดประตูลูกอะไรเยอะแยะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ติดจากมือนี่ก็คือเรามา
คันหน้า
จับมือแล้วก็เรามาจับหน้าจับจมูกอะไรเราอย่างเงี้ยค่ะแค่ 3
อืม
วันนี้
อย่างนี้ก็
ค่ะ
รอดค่ะ
วันนี้เราก็มีวิธีการดูแลตัวเองที่คุณหมอฝากมานะคะยังไงวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ค่ะใช่ยินดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ได้รับความรู้